สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็จบลงไปแล้วนะครับ การแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 51 แมตช์แรกนะครับ ของช้างศึกทีมชาติไทยของเราณสนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี หรือสนามกีฬากลีบบัวนะครับ ผลปรากฏว่านะครับทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะทีมชาติฟิจิไปได้ 3-0 นะครับ ถือว่าเป็น ชัยชนะที่งดงามนะครับในการแข่งขันวันนี้โดย รายชื่อออกมา11ตัวผู้เล่นนะครับ บอกไว้ก่อนครับ นี่คือ ทีมของอิชิแท้ๆครับ คือเราจับทางไม่ออกเลย ว่าจะส่งใครลงสนามนะ ผมเห็นรายชื่อแล้วผมก็เซอร์ไพรส์มาก นะครับ ถือว่าเป็นเกมไม่คล้ายนะครับ ก่อนที่เราจะแข่งกับเติร์กนะ เราก็จะจัดทีมทีมหนึ่งลงไปหลอกล่อก่อนสับขาหลอกก่อน ทำให้แมตช์ที่เราจะเอาจริงเอาจัง กับเติร์กเนี่ยทำให้เติร์กงง และครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อนะว่าทางอิรักก็จะงงเหมือนกัน เพราะว่า <laughs> ตัวผู้เล่นที่ลงมาเนี่ย นะครับนิโก้ก็ไม่ได้ลงตัวจริงนะเจ้าเช็คก็ไม่ได้ลง นะครับ รวมทั้งพี่เจก็ไม่ได้ลงหลายๆคนครับ ที่เราคาดว่าจะเป็นตัวจริง แล้วก็ทยอยลงมาครึ่งหลังบ้างนะครับ แต่ลงยังไม่หมด ถือว่าเป็นการอุบไตสนิทครับ ประเภทปิดเป็นความลับสุดยอดสำหรับตัวจริง แต่ผมเป็นห่วงอย่างเดียวไม่มีอะไรหรอกครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เวลารวมตัวซ้อมมันแค่3วัน นะครับ ที่จริงเราน่าจะให้เขาลงมาวอร์มก่อนนะ <laughs> คือจัดตัวดีที่สุดนะลงมาในแมตช์แรกเพื่อที่จะเตรียมตัวที่จะเจอทีมระดับเอเชียนะครับ การที่เราจะ จับลงเลยในแมตช์ที่เจอกับอิรักนี่ผมคิดว่าเสี่ยงไปหน่อยนึง แต่นะครับมันเป็นสิ่งดีนะ คือผมพูดตั้งแต่คลิปที่แล้วคลิปก่อนนะครับว่าผมอยากเห็นเบนเดวิดเนี่ยเล่นเต็มเวลานะอย่าเปลี่ยนเบนเดวิดออก นะครับ ก็ถือว่าเบนเดวิดวันนี้นะผมบอกไว้เลยครับ ทั้งเกมครับ คลาสบอลโอ้โหครับผมไม่อยากจะพูดเลยลูกแอสซิสต์ต่างๆ รวมทั้งการทำประตูได้1ประตูด้วย นี่คือนักเตะ ที่มีพรสวรรค์อย่างมาก นะครับ ที่ วันนี้นะเบนเดวิดเล่นดีส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะ ทางทีมชาติฟิจิเองนี่เขาเล่นไม่ค่อยเป็นระบบครับ เพราะว่าฟิจิเองเนี่ยเขา ไม่ได้มีฟุตบอลเป็นกีฬาประจำชาติเขานะ ถือว่าเป็นกีฬารองๆ เขาเล่นรักบี้เล่นกีฬาประเภทอื่นครับสำหรับฟิจินะเป็นหมู่เกาะ ดังนั้นนะครับ วิธีการเล่นนะผมต้องบอกครับว่าฟิจินี่จะคล้ายๆกับติมอร์นะครับ แต่เป็นติมอร์จะเป็นรุ่นเล็กหน่อยนะครับ เป็นน้องนะครับฟิจิเป็นพี่ สไตล์คล้ายกันนะครับ เพียงแต่ว่า เขาเล่นบอลในลักษณะลูกโด่งเนี่ยเขากระโดดได้ดีเพราะว่า ท่านสังเกตดูนักกีฬารักบี้นะจะกระโดดสูงนะเวลาเขาเล่นเนี่ยสไตล์อย่างนั้นเลยครับ ลูกตั้งเตะนะครับฟรีคิกของเขาเนี่ยแต่ละลูกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกเตะมุมหรือลูกฟรีคิกเนี่ย ก็เป็นลูกที่อันตรายทั้งสิ้นว่าเขาเล่นลูกโด่งได้ดีนะครับลูกโหม่งลูกที่เขาต้องกระโดดสูงมากครับ นี่คือฟิจิแต่ในรูปแบบการเล่นนะความสามารถเฉพาะตัวนะครับแล้วก็แท็กติกต่างๆเนี่ยถือว่ายังสู้เราไม่ได้ทำให้ แดนมิดฟิลด์ของเรานะซึ่งประสานกันนะครับระหว่างเจ้าบุ๊กครึ่งแรกนะเจ้าบุ๊กปรเมศแล้วก็เบนเดวิดเนี่ยทำได้ดีครับ เพียงแต่ว่ายิงเยอะ นะครับยิงเยอะแต่ไม่ค่อยได้ประตูนะวันนี้ นะครับปรเมศเอง ก็เล่นดูดีนะแต่พอถึงเวลาจบสกอร์แล้วปรเมศก็ยังขาดเกินนะครับเจ้าบุ๊กเองเด่นนะเด่นแต่ก็ยังมีขาดเกินให้เห็น ส่วนนักเตะที่ผมคิดว่าสมบูรณ์แบบมากๆวันนี้นะ แต่ละลูกที่เราเห็น เบนเดวิดแทงบอลนี่ผมบอกไว้เลยครับ สุดๆครับเรื่องจินตนาการเรื่องความสวยงามเนี่ย ผมถึงบอกว่าผมอยากจะเห็นเบนเดวิดยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ เสริมมาด้วยกันธนวัฒน์อีกคนหนึ่งผมอยากจะเห็นเหลือเกินนะ อยากจะเห็น กันธนวัฒน์เบนเดวิดแล้วก็เจชนาทิพย์3คนยืนอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็ทางขวามือผมอยากจะเห็นสุพนัทเหมือนตาครับ นะครับอีกคนนึงอ่ะที่จะลงมาตรงนั้นน่ะ นะครับแต่ผมจะคลิปนี้ผมไม่พูดถึงเรื่องทีมโปรนะ ครับเดี๋ยวมันจะซีเรียสกัน เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ระหว่างทัวร์นาเมนต์เราต้องให้กำลังใจและเชียร์นะครับ เพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้นะรายชื่อ11ตัวผู้เล่นเนี่ยผมอึ้ง <laughs> ผมเชื่อว่าแฟนบอลไทยทั้งประเทศอึ้งนะ สลานนท์อนุอินโอเคครับสลานนท์เป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมนะมีโอกาสได้ลงนะแถมปฏิวัติคำไหมวันนี้ ทางซ้ายมือเป็นอภิสิทธิ์โสรดาครับอันนี้เซอร์ไพรส์ครับ รวมทั้งเซนเตอร์แบ็กนะครับ ณัฐพงศ์นะครับ ณัฐพงศ์นี่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน นะครับลงคู่กับสุพรรณนะครับสุพรรณทองสง แล้วก็ทางวิงแบ็กฝั่งขวานี่ก็เซอร์ไพรส์ครับสันติภาพจันงอมลงมานะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ย เป็นกลางที่ผมไม่เคยเห็นลงเล่นด้วยกันมาก่อนนะ ทิติพันธ์ติดเข้ามาพ่วงจันเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะระดับเก๋าครับเคยเล่นอยู่เจลีกแล้วเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์สูง ลงมาตรงแดนมิดฟิลด์ร่วมกับพีระดลฉ่ำรัศมีวันนี้ลงเป็นกัปตันทีมครับแล้วก็เบนจามินเจมส์เดวิสนะครับสามประสานนะครับตรงกลาง แต่เวลาเล่นเนี่ยนะครับทางพีระดลฉ่ำรัศมีจะถอยลงมาต่ำหน่อยนึงนะครับส่วนเบนเดวิดเนี่ยจะไปประสานงานกับปรเมศ ประสานงานกับเอกนิษฐ์เป็นหลักๆครับกับธีรศักดิ์ลงมาเล่นปีกขวานี่ฉายครับวันนี้ <laughs> ฉายเหลือเกิน นี่ครับธีรศักดิ์ไปยืนอยู่หน้าประตูมากเกินไปไม่ดีครับต้องฉีกออกมาอย่างนี้แหละ เขาเป็นนักเตะที่ Alert นะเป็นความรู้สึกที่ผมบอกไว้ก่อนนะธีรศักดิ์นี่ แต่ว่าเขาทำประตูได้นะวันนี้ถือว่าดีใจกับธีรศักดิ์เผยพิมายด้วย ปรเมศกว่าจะได้ประตู ก็นานครับกว่าจะเข้าที่เข้าทางส่วนเอกนิษฐ์เนี่ยถือว่าก็ยังได้ลูก assist นะ เอกนิษฐ์ก็ทุ่มเทเล่นได้ดีวันนี้นะครับ ถือว่าเป็น 11 ตัวผู้เล่นที่เซอร์ไพรส์ครับ เซอร์ไพรส์มากแล้วก็งงมาก นะครับดีว่าเล่นกับฟิจินะ เหมือนเราเทลงมาเพื่อจะให้อิรักงงยังไงก็ไม่รู้ นักเตะที่ลงมา 11 ตัวผู้เล่นเนี่ยคาดไม่ถึง แล้วก็ตัวผู้เล่นหลักๆของเราเนี่ยเก็บไว้เป็นส่วนใหญ่เลย นะครับก็หวังว่า เบนเดวิดนะจะได้มีโอกาสลงในแมตช์ที่2นะครับผมคิดว่าเขาน่าจะได้ Man of the Match เหลือเกินครับในเกมนี้ ส่วนพีรดล ฉ่ำรัศมีก็เล่นดีครับเล่นดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ที่เฉิดฉายจริงเนี่ยคือเบนเดวิดนะครับทางโค้ชมาซาดะอิชิเองเนี่ยก็ถือว่า ให้โอกาส พีรดล ฉ่ำรัศมีนะครับอย่างเต็มที่นะครับตอนเปลี่ยนออกก็เดินไปรับนะครับ ถือว่าแล้วก็ทางได้หลายอย่างก็พยายามโปรโมทเต็มที่นะเป็นกัปตันทีมเป็นอะไรเต็มที่ก็ถือว่าเป็นการให้เกียรตินักเตะก็ถือเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ที่จริงแล้วนะ ผมอยากให้โปรโมทเบนเดวิดนะ โปรโมทเบนเดวิดนะครับ ที่ลงไปสนามวันนี้นะ อภิสิทธิ์โสรดาก็เล่นดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงกับดีมากนะครับณัฐพงษ์น่ะถือว่าผ่านครับใช้ได้สุพรรณทองสงเคยเล่นกับทีมไทยมาแล้วนะครับสันติภาพจันทร์หงอมก็ชุดเดิมครับตั้งแต่ชุดเอเชียนคัพปีที่แล้วนะครับ ส่วนทิติพันธ์พ่วงจันทร์เนี่ยมาใหม่ แต่เป็นคนเก่านะครับเก่าที่สุดแล้วล่ะครับทิติพันธ์พ่วงจันทร์เนี่ยไม่ได้ติดทีมชาติมา2 ปีแล้วนี่คือการ comeback ครับ ก็ถือว่าเป็นการเอาชัยชนะมาได้นะครับอย่างสกอร์ก็งดงามครับ3-0แต่ที่จริงแล้วเนี่ย ผมคิดว่าสกอร์วันนี้น่าจะ 5-6 ประตูนะ น่าจะทำได้แต่ก็ต้องไปปรับไปจูนกันดีครับ ถ้าไปเจออิรักเนี่ยคืออิรักเนี่ยเขาไม่ใช่ทีมที่สลับไปสลับมาเหมือนเรานะครับ ของเราเนี่ย ไม่รู้ใครเป็นใครครับลงมาเล่นด้วยกันเนี่ยแต่ละแมตช์ไม่เหมือนกันสักแมตช์ นะครับไม่เหมือนกันสักแมตช์เลย การประสานงานเนี่ยพอจะดีแล้วอิชิก็เปลี่ยนอีก นะครับพอเปลี่ยนมาก็เละเทะ พอถึงจุดจังหวะวันดีนะวันนี้เริ่มต้นเราจะดีๆหน่อยเดี๋ยวก็เปลี่ยนอีกครับ ไม่รู้เบนจะได้ลงกี่นาทีในแมตช์หน้า นะครับพอพี่เจลงมาก็ไม่เคยเล่นกับเบนเดวิดเลยนะตั้งแต่ทีมชาติมาเนี่ย จะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ครับเหมือนอยู่คนละทีม นะครับดังนั้นนะครับการเชื่อมประสานแดนมิดฟิลด์แดนรุกเราเนี่ยจึงค่อนข้างที่จะมีปัญหาวันนี้ที่เราเล่นได้ดีนะ เพราะว่าฟิจิเนี่ยเขา ค่อนข้างที่จะตกใจเหมือนกันเพราะว่าวันนี้เราเล่น press แดนบนนะ บี้ตลอดบี้ตลอดนะครับบี้จนผู้รักษาประตูและกองหลังของฟิจิเล่นไม่ถูกเลยครับ เรา press ตลอด press แดนบนตลอด ซึ่งนานๆได้เห็นอิชิใช้แผนการเล่นแบบนี้ทีหนึ่ง แต่ที่เป็นห่วงที่สุดคือการเปลี่ยนตัวผู้เล่น ผมคิดว่าการเล่นกับอิรักจะเป็นการยกชุดลงอีก นะครับ เหมือนส่งทีม B ลงแข่งแมตช์แรกนะ แล้วก็ส่งทีม A ลงแข่งแมตช์ที่2มันทำให้นักเตะเหล่านี้ไม่ได้เชื่อมประสานกัน ถ้าจะบอกว่าเป็นทีมอายุน้อยก็ไม่ใช่ครับ ธีรดลก็30กว่าแล้วนะครับ ทิติพันธ์พ่วงจันทร์อย่างนี้ครับก็รุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ สันติภาพจันทร์หง่อมนี่ตรงนี้ไม่ใช่ทีม B แน่นอนครับ ดูแล้วมัน ไม่ใช่ยังบัตรครับที่เล่นอยู่เนี่ย จะมีอายุน้อยก็มีเบนเดวิดนะ มีเบนเดวิดมีปรเมศ นะครับ แล้วก็มีธีรศักดิ์เผือกพิมาย นะครับ ที่อายุน้อยหน่อย เอกนิษฐ์ปัญญาก็อายุกลางครับ ดูแล้วนะมีอภิสิทธิ์โสรดาอภิสิทธิ์โสรดาก็ยังไม่แข็งแกร่งนัก นะครับครึ่งหลังก็เอา นิโก้นะครับลงมานะครับ ก็ถือว่าลงมายืดเส้นยืดสาย แต่วันนี้ไม่เห็นพี่เจ เราก็รอดูครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะมันจะเป็นอย่างไรบ้างแมตช์ที่2เพราะว่าแมตช์ที่2มันไม่เหมือนแบบนี้ครับคนละเรื่องกันนะ ranking อันดับที่50กว่าของโลกนะครับ58ของโลกกับ ranking อันดับที่150นะครับอิรักกับฟิจินี่มันคนละเรื่องนะครับ และอิรักเองเนี่ยเขาเล่นต่อเนื่องกันมา ในทัวร์นาเมนต์ คัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับ ซึ่งเขาจะเพลย์ออฟกันเนี่ยรอบต่อเพื่อจะชิงเข้ารอบ ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายกันในเดือนหน้า นะครับ ที่ซาอุดีอาระเบียนะครับ ดังนั้นในอิรักเขาจึงเป็นทีมที่รวมทีมกันมานาน แล้วก็เขาเล่นเข้าขากันดี มากกว่าเราแน่นอน ถึงแม้ว่ามาครั้งนี้นะอิรักนะครับ อาจจะ มีตัวผู้เล่นที่ อาจจะไม่ถึง 100%เต็มที่แต่เข้ามาเต็มร้อยนะครับสำหรับการเตรียมตัวในการแข่งขัน ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเดือนตุลาคมแน่นอนครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะใกล้ๆจะแข่งเนี่ย ผมจะมา ไล่เรียงนะว่าอิรักตัวผู้เล่นอิรักเป็นอย่างไรบ้าง ให้ท่านผู้ฟังที่เคารพได้รับทราบนะครับ สำหรับการเจอกับอิรักนี่นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ จะว่ากดดันเราก็ใช่นะ เพราะว่าเราเป็นแชมป์เก่านะครับ และอิรักเนี่ยก็เป็นแชมป์เหมือนกันนะ ในสองสมัยที่แล้วนะเขาเป็นแชมป์ที่บ้านเราด้วย และต่างคนต่างเป็นเคยเป็นแชมป์ครับ เราเป็นแชมป์ครั้งล่าสุด ดังนั้นการเจออิรักครั้งนี้เนี่ย ถือว่าเป็นเกมที่กดดันเราด้วย นะครับ แต่อิรักเนี่ยเขาไม่กดดันนะ เขามาเพื่อที่จะเล่นเอแมตเก็บ ranking ฟีฟ่าแล้วเขาเตรียมตัวเพื่อจะแข่งขัน คัดเลือกฟุตบอลโลกซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญของเขา ในเดือนหน้าในขณะที่เรา นะครับต้องมาลุ้น ในการเจอไชนีสไทเปในชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือก แข่งไล่ๆกันนั่นแหละครับฟีฟ่าเดย์ช่วงเดียวกันน่ะต้นเดือนน่ะ นะครับ ดังนั้นนะครับ การเจอกับอิรักครั้งนี้เนี่ย เราจะต้อง เนี่ยผมเป็นห่วงเรื่องเราได้ซ้อมน้อยนี่แหละ และข้อที่สองคืออิชิชอบจัดยกชุดน่ะ คือนักเตะที่จะเอาจริงเอาจังเจอกับทีมแข็งแกร่งเนี่ย ไม่ได้ลงสนาม นะครับเหมือนแมตช์แรกเตะโชว์ก่อนกับทีมมันอ่อนก่อน โดยที่อิชิเขาไม่เอาตัวจริงลงมาให้ยืดเส้นยืดสาย อาจจะเป็นเพราะ อิชินี่จะซีเรียสเรื่องความลับ ในแผนการเล่น กลัวอิรักจะจับทางได้ แต่พอมาเล่นจริงๆแล้วเนี่ยส่วนมากเราจะเจอปัญหาว่านักเตะเราเล่นไม่ออก นะครับ วันนี้นะครับ หลายๆคนที่ลงมาครึ่งหลังเนี่ย ก็ยังเล่นแบบงงๆนะ เพราะว่าเพิ่งมาสัมผัสบอลไม่ถ้าเกิดไปเจอทีมอย่างอิรักแล้วไปงงในครึ่งแรกนะ เพิ่งลงสนามเป็นครั้งแรกเพิ่งลงมาเตะในสนาม กีบัวเป็นครั้งแรกเนี่ย แล้วก็เล่นกับเพื่อนเป็นครั้งแรกเพราะว่านักเตะ ชุดนี้เป็นชุดที่กระจัดกระจายมาก มารวมตัวกันและจัดลงไปส่วนมากจะไม่ค่อยเคยได้เล่นด้วยกันมากนัก มาจากต่างสโมสรด้วยและไม่เคยได้ร่วมทีมชาติกันมามากนัก นะครับยิ่งจะงงไปกันใหญ่นี่แหละ งงกับใครไม่งงไปงงกับอิรักเนี่ยได้เรื่องเลยนะครับเนี่ย เราก็รอดูครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างก็หวังว่าการฝึกซ้อมก่อนจะเจออิรักในวันที่7นี้นะครับ ทีมไทยเราเนี่ยจะ เข้มข้นนะครับในแท็กติกและการโดยเฉพาะการจบสกอร์นะ ค่อนข้างจะมีปัญหาวันนี้นะครับควรจะได้หลายประตู ก็เดี๋ยวเรามาชมกันวันที่7ครับถือว่าวันนี้ ทีมไทยเราทำได้ดีครับ ทำได้ดีและเล่นค่อนข้างจะเล่นได้สนุกเล่นได้สวยงาม เพราะว่าการเชื่อมประสานนะครับระหว่างเอกนิษฐ์ปัญญาเบนเดวิด นะครับและปรเมศเจ้าฟ้องเนี่ยถือว่าเป็นการเชื่อมประสานในนักเตะใน generation เดียวกัน ถือว่าทันกันครับ แล้วก็เบนเดวิดเนี่ยผมขอชื่นชมเลยว่าแมตช์นี้สุดยอด สุดยอดจริงครับเบนเดวิดนะนี่แหละครับคลาสแบบนี้แหละผมอยากให้เล่นกับเอราวันนะ อยากให้ดึงเอราวันดึงจูดเบลมา ผมอยากเห็นภาพเหล่านั้นเหลือเกินครับแต่ไม่รู้ว่าวันไหนจะได้เห็นนะ เราจะยกระดับขึ้นไปอีกเกรดหนึ่งเลยนะครับ แฟนบอลไทยจะชื่นใจแล้วผมเชื่อนะแฟนบอลไทยจะเข้ามาดูบอลไทยอีกหลายล้านคนเลย นะครับถ้าทำแบบนั้นนะ เบนเดวิดกันธนวัฒน์เอราวันกาดิเย่จูดเบล นะครับบวกเข้ากับแบงค์ นะครับสุพนัทเหมือนตาสุภโชคสารชาติ เจ้าบุ๊กเอกนิต ด้านหลังมีจุลธานเข็มดี ลง full team ให้ดูสักทีหนึ่งดึงพิรวัตรฟินบาวมายืนตรงเซนเตอร์แบ็กด้วย นะครับ ส่วนนะครับผมเรื่องการที่จะไปสู่ในระดับเอเชียโดยทีมชาติไทยเราแบบนี้เนี่ยผมว่าไปไม่ได้ครับ ไปไม่ได้ มีโอกาสจะพลาดให้อิรักด้วย มีโอกาสจะพลาดให้กาตาร์และซาอุด้วย ต้องยกเกรดขึ้นมาระดับพรีเมียมขึ้นมาอีกคือระดับโปรครับ คือดึงนักเตะจากยุโรปมาเนี่ยเสริมเข้ากับนักเตะที่เราจะต้องสายตาแหลมคมเหมือนโค้ชวังอ่ะ รู้ดีเอ็นเอเด็ก รู้ว่าใครเก่งไม่เก่งอ่ะ นะครับ จัดลงแบบรู้ฝีเท้าเด็ก รู้เซนส์บอลของเด็กอย่างถ่องแท้ แต่อิชิเนี่ย นะครับเขาจะรู้เฉพาะวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญพีรดลฉ่ำรัศมี นะครับ แล้วก็เจริญศักดิ์วงกรอะไรประมาณนี้ครับ แต่คนอื่นเนี่ย ไม่สนครับ จะเป็นอย่างไรไม่รู้ และ ทางอิชิเองเนี่ยเขาไม่ได้มีคิดว่าจะ เอานักเตะทีมโปรด้วย เพราะว่ามิติการทำทีมอิชิเนี่ยผมฟันธงเลยคือการพัฒนาครับ อิชิต้องไปทำทีมพัฒนา ไม่ใช่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เพื่อจะแข่งเอเชียครับ ถ้าไปแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่าเราขึ้นไปไม่ได้ ขึ้นไปไม่ได้ครับ เราจะไม่มี ตัวทำเกมทะลุทะลวงหรือ เราทำทีมเราอ่อนเกินไปอ่ะภาษาง่ายเลย นะครับไม่เคยเอานักเตะที่ดีที่สุดมารวมตัวกันสักทีหนึ่ง อย่างที่ผมพูดแล้วลองดูสิครับลองเอาแบงค์มายืนปีกขวานะ ศูนย์หน้าเป็นแพทริกกูตาฟสันหรือจูดเบล นะครับปีกซ้ายเป็นเอราวันกาดิเย่ ร่วมกับสุภโชคสารชาติ ตรงกลางเนี่ยมีเบนเดวิด มีกันธนวัฒน์มีพี่เจ นะครับถ้าพี่เจประคองน้องไปได้ก่อนแล้วพี่เจลงมาครับ นะครับด้านหลังมีโจนาธานเกมดีเอเลสตอลอพีวัตฟินบาว นะครับถ้าดึงแอเดียสคอกมาได้เนี่ยสุดยอดครับแล้วก็ ถ้าโกอุ้มไม่ได้มาเนี่ยก็เอา ฮิวโก้บุตรสิงห์คำครับ มายืนตรงนั้น ลองชุดนี้ดูครับถ้าลองชุดแบบนี้เรายังเหลือสกอตคอนเซเบิลนี่นะ ยังเหลืออีกหลายคนครับเฟลิกซ์พาร์เคถ้าดึงมาได้จริงชุดนี้ไปบอลโลกแน่นอนครับแต่ทำไมถึงไม่ทำก็ไม่รู้ครับ แหมครับผมว่าจะไม่พูดเรื่องทีมโปรวันมันอดพูดไม่ได้นะมันอยากเห็นนะ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรารอดูนิโก้ นะครับ นิโคลัสมิเกลสันนะในแมตช์หน้าลงมาแค่ประมาณ10 นาทีมั้งครับแมตช์เนี้ยยังไม่ได้เล่นอะไรมากเลยนิโก้ เดี๋ยวรอเชียร์น้องๆนะครับ ในแมตช์ต่อไปวันที่7ที่ถึงนี้ครับ พบกับทีมชาติอิรักในนัดชิงชนะเลิศอิรักนะครับ เอาชนะทีมฮ่องกงมาได้2-1ครับในแมตช์แรก ตามคาดนะครับเราจะได้ชิงอิรักแล้วก็ฮ่องกงเจอกับฟิจิ เราจะแข่งเวลา 20 นาฬิกานะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาพูดกันเรื่องนี้อีกนะครับแล้วก็ยังมีเรื่อง U23 อีกนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะคุยกันเรื่อง U23 กับชุดใหญ่คุยคู่กันไปเลยนะในแต่ละคลิปเพราะว่าช่วงนี้ ทัวร์นาเมนต์แข่งทับกันครับ ระหว่างชุดใหญ่คิงคัพแล้วก็ชุดเล็กชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือก U23 เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร